ครับผมวันนี้ก็ ทีมงานของช่างนิกรนะครับก็ได้มาติดตั้ง นายกมันเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ราบรื่นด้วยดีครับเฮ็ดมาลงโตบทุกอย่างครับบ่มีผิดพลาด นี่มาติดตั้งในจังหวัดเลยนะครับอำเภอภูกระดึงบ้านตูมนะครับ ช่างนิกรก็สิได้ test งานครับ test งานส่งลูกค้าแล้วก็เสร็จสรรพก็สิได้กลับบ้านนะครับเป็นงานสุดท้ายครับท้ายถ้ำครับ กับผู้ใดสนใจกับเปิดพ่อคลิปพ่อยังกับเบื้องรายละเอียดแล้วก็โทรสั่งได้ครับ รับเพชรทุกรุ่นครับผม นี่ครับเป็น หน้างานนะครับทางนี้ก็กำลังเทสครับ ยกขึ้นสูงสุดนะครับเนาะ สุดเลยป๋าสุดเลย สุดไป นี่นะครับความสูงครับ เอาข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนข้ามไปก่อน นะครับ ระดับของสายไฟต้นลำไยครับสูงครับ ถ้าว่าลูกค้าคนใดได้ไปยังบ่ท่านสูงบ่ท่านก็ยืดข้ออีกครับมันยืดข้อหดข้อได้ครับผม นะครับทางด้านในเจ้าภาพคนสั่งครับนี่ครับ ลงครับลงกัน ลงกันครับโอเค เห็นไหมครับเนาะ การเทียนครับเอ้าขึ้นครับขึ้น เดี๋ยวปล่อยเทียนนะครับ เบาเดี๋ยว อย่าลงอีกหน่อย โอเคนะครับเนาะ มันเบา มันเบาโพด เอาใส่อีกรอบหนึ่งเนี่ยขึ้นอีกรอบหนึ่งดู น้ำหนักบ่ได้ครับเบา โอเคครับผม เอาขึ้นไหมป๋า จะเฝ้าได้เดี๋ยว เอาปล่อย โอเคนะครับเนาะได้ยางกับขอนไม้ครับมื้อนี้ เบาครับน้ำหนักเบา เห็นบ่อยากลงเอาป๋าลงมาถ่ายรูปไป ได้ครับ ขอถ่ายรูปกับเจ้าภาพนะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไอ้นั่นครับ พอใจไหมครับเนี่ย
พอใจแล้วครับ
ครับผม เจ้าภาพได้ครับ นะครับ ครับผมขอบคุณครับผม